ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็จะพา ท่านลูกค้ามาดูมาชมกันนะครับ TCM L13 นะครับ TCM L13 รุ่น 3 นะครับ เป็นรถมาสภาพเดิมๆรถเก่านอกญี่ปุ่นนะครับเป็นรถสภาพมาเดิมๆเลยนะครับ นะครับคือดูรอบๆคันเลยครับ มาเดิมๆนะครับสวยมากนะครับสภาพ สวยงามมากรอบๆคันเลยนะครับ อย่าให้ดูรอบคันเลยก่อนครับยังไม่ได้ทำอะไรครับมาเดิมๆถือว่ามาดิบๆก็แล้วกันนะครับรอบคันเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น ช่วงท้ายยางกระทะนะครับ รอบคันนะครับ สวยงามมากครับ มาดูที่ ช่วงปุ้งจีนะครับเราอยากให้เห็นรอบคันก่อนนะครับปุ้งจีขนาด1คิว ปุ้งจีขนาด1คิวนะครับ แขนก็สวยนะครับสบูตสลักก็ยังอยู่ในตำแหน่งที่สมบูรณ์นะครับคันนี้ดียังไงนะครับเป็นรถขนาดเล็กเนี่ยที่ใช้งานได้ดีกับร้านวัสดุก่อสร้างตักหินตักทรายหรือเอาไปใช้กับลานมันก็ดีนะครับเคลื่อนย้ายก็ง่ายสะดวกนะครับขึ้นรถบรรทุก10 ล้อได้มาดูเครื่องก่อนเลยครับดูรถต้องดูเครื่องเครื่อง สวยไม่สวยก็ดูกันใกล้ๆเลยนะครับ ตากล้องแพนให้เข้าไป ข้างในเลยนะครับเป็นเครื่อง 4BG เครื่อง Isuzu นะครับเครื่อง 4BG Isuzu ไม่สวยตรงไหนวงกลมมาได้เลยนะครับ ตำแหน่งต่างๆท่อ หม้อกรองนะครับสวยงามมากครับเดิมมากครับ มาดูอีกด้านหนึ่งนะครับ มากับหม้อน้ำใหญ่ๆนะครับ อีกด้านหนึ่งเลยครับ TCM L13 รุ่น 3 นะครับ ขอบอกเลยนะครับว่า ไม่สวยตรงไหนวงกลมมาเลยนะครับ มาเดิมมากครับน้องๆป้ายแดงนะครับ ครับนี่คือ L13 รุ่น 3ในส่วนของ ช่วงเอวนะครับ หรือเป็นปั๊มนะครับก็ยังมายัง อยู่ในสภาพที่เดิมมากครับยังแห้งนะครับ ข้อต่อข้อเชื่อมสายก็ยังดีนะครับเอามาดูข้างบนครับ ดูรถตักดูข้างบน สภาพเบาะที่นั่งตำแหน่งดีถึงแม้จะไม่มีตู้ขับนะครับแต่ก็ มีทัศนะในการมอง ที่สะดวกในการขับขอฟังเสียงครับเสียงครับ เสียงไพเราะเพราะพริ้งไหมนะครับ นี่นะครับเสียงนะครับ นิ่มมากนะครับ smooth ไพเราะนะครับ เหมือนเสียงดนตรีไปเลยนะครับเครื่องแน่นแรง นะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดให้ดู นะครับนี่คือเสียงสภาพเสียงนะครับ ไพเราะมากครับ ครับ อยากจะ แนะนำนะครับสำหรับลูกค้าที่กำลังจะหารถที่ขนาด เล็กคิวหนึ่งนะครับ เมื่อดูสภาพภายนอกแล้วก็ผมว่าก็น่าจะเหมาะกับร้านวัสดุก่อสร้างหรือลานมันขนาดที่ไม่ใหญ่มากนะครับเคลื่อนย้ายง่ายสะดวกขึ้นรถบรรทุก10 ล้อได้นะครับไปตามฤดูกาลนะครับ ดูปุ้งกีเดิมนะครับ ถ้าสนใจ ที่อยากจะมาดูรถ สัมผัสกับตัวจริง ที่ก็มาดูได้ที่ SN ชลบุรีหรือ SN อมตะนะครับ มาไม่ถูก หมายเลขโทรศัพท์ 093-101-5998 ติดต่อฝ่ายขายพร้อมที่จะให้คำแนะนำข้อมูลกับท่าน อย่างใกล้ชิดถูกต้องทุกประเด็นนะครับ